ขอโอกาสแหน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี สิฮักเจ้าให้หลายๆกว่านี้สิ
ขอโอกาสแหน่เด้อโอกาสมีไว้สำหรับผู้กล้าเท่านั้น กระแสธรรมกระแสเพลงในวันนี้มาฟังสิ่งที่ดีๆ จากเนื้อหาเพลงสักนิดหนึ่ง เกี่ยวกับบทเพลงที่มีชื่อว่าขอโอกาสแหน่เด้อคนเราเกิดมาในชีวิตนี้โอกาสมีไม่มากสักเท่าไหร่ บางคนมีโอกาสแค่ครั้งเดียวในชีวิต ที่จะเข้ามาบวช บางคนมีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่จะแต่งงาน บางคนมีโอกาสครั้งเดียวในชีวิตที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับชีวิต นี่แหละคือโอกาสที่สำคัญ เพราะฉะนั้น การที่เรามักจะขอโอกาสกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีไม่บ่อย มันมีไม่มาก อยากจะให้ทุกท่านที่ฟังรายการอยู่นี้ เป็นคนที่ใช้โอกาสให้คุ้มค่า ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ ถ้าหากว่าเราจะมีใครสักคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ดี เป็นคนรักก็ดี เป็นคนที่เรานับถือก็ดี โอกาสที่เราจะทำดีต่อเขา เรามีโอกาสทุกวัน เรามีโอกาสทุกวินาที แต่เราทำหรือยัง เรามีแต่รอ รอโอกาส เราจะไปไม่ถึงสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นอย่ารอโอกาส จงทำโอกาส และอย่าขอโอกาสบ่อยมากจนเกินไป เพราะ โอกาสนั้นมีไม่มากสำหรับทุกคน ฝากไว้ให้คิดชีวิต จะประสบความสำเร็จถ้าเรารู้จัก สร้างโอกาส และพัฒนาโอกาส แล้วทำโอกาสให้ประสบความสำเร็จขอเจริญพร
ขอโอกาสแหน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี สิฮักเจ้าให้หลายๆกว่านี้สิ